ฉันโสดจนกระทั่งฉันแต่งงาน จนกระทั่งแหวนมาลงที่นิ้วฉันอะค่ะดองแชทไม่เจ็บปวด เท่ากับดองเป็นแฟนแล้วไม่แต่งอะ โอเคป่ะ หนูฟังไว้นะ มันจะมีแบบนี้ จีบคนคุยแฟนแต่งงานอะตอนนี้หนูอยู่ระดับนี้ระดับที่2ใช่ป่ะ แต่งงานอีกยาวไกล คำถามหนูบอกว่า คนคุยหายควรจะคุยคนอื่นไหมคะ แต่งงานอยู่ตรงนี้ค่ะ คนคุยอยู่ตรงนี้ ใครจำคำพูดแม่ได้บ้าง ฉันโสดจนกระทั่งฉันแต่งงาน เก็ตไหมดังนั้นฉันต้องคุยกับคุณคนเดียวไหมไอระดับคนคุยหายหายเนี่ย ยังไง มันปสดมันประสาทแดกไหม ฉันโสดจนกระทั่งฉันแต่งงานอะไม่รู้แหละ ตอนนี้ฉันอาจจะเป็นแฟนใครสักคนหนึ่งแต่ถ้ามีผู้ชายคนไหน มาฉาบหน้าเค้ก พร้อมจะแต่งงานกับฉันและคนเลิศกู ก็พร้อมไปนะคะ แต่หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเจอคนใหม่ที่มันเลิศแล้วเขาพร้อมแต่งงาน แล้วไอ้เนี้ยดองเราไว้โดยการเป็นแฟนอะเป็นแฟน5-6 ปีอะมันควรจะพอแล้วไหมลูก โอเคไหม แล้วมีคนที่เขาพร้อมกว่าเขาอะ ไม่บอกเลยนะ คุณเข้าใจกระบวนการของการดองไหม นะคะ ดองแชทไม่เจ็บปวด เท่ากับดองเป็นแฟนแล้วไม่แต่งอะ โอเคป่ะ จำคำพูดคุณแม่ LADYMAY เอาไว้นะคะลูก ฉันโสดจนกระทั่งฉันแต่งงาน จนกระทั่งแหวนมาลงที่นิ้วฉันน่ะ ดังนั้นสิ่งที่แม่ตอบคือ จบไหมจบทุกคำถาม แม่คนคุยเขาจะอย่างนี้ ผู้ชายอย่างนี้ ผู้ชายอย่างนั้น ผู้ชายทำมันเน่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 อะไรก็แล้วแต่ว้าย married finish แต่งงานจบ นี่คือ level up จะรู้สึกมั่นคงกับคนนี้ โอ้จะถึงแต่งงาน 5 ปีแล้วไม่แต่งก็เกินไปแล้ว เมย์ให้ last minute ที่สุดคือ 3 ปี last minute คือ 3 ปี อย่าอยู่กับใครนานลูก ถ้ายังไม่แต่งงาน ยังไม่ได้แบบ อยากจะสร้างครอบครัวกับเราอ่ะ อยากต่างคนต่างอยู่ใช้ชีวิตกันไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ มันก็เสียเวลาสมัยก่อนมันไม่มีหรอกคนคุยอ่ะ สมัยปู่ย่าตาทวดอ่ะ บางครั้งเขามาเจอกัน ปิ๊งกันเขามาหาที่บ้านเลยเมย์เคยถามย่า LADYMAY นะ ตอนนี้อายุประมาณ 80 85 นะคะ ย่าบอกว่าสมัยก่อนนะเวลาเขาจีบกันนะ ผู้ชายถ้าเขารู้ว่าเป็นผู้หญิงอยู่บ้านที่ไหน เขาจะมาหาที่บ้านผู้หญิง แล้วเขาก็จะมานั่งคุยกับผู้หญิง นั่งคุยกับแม่ผู้หญิงอยู่ในเรือนชานมันเข้าใจไหมหัวกระไดไม่แห้งอ่ะนั่นถ้าใครมีลูกสาวหน้าบ้านเนี่ย เขาก็จะเปิด หน้าบ้านไว้ให้ผู้ชายมานั่งคุยกับลูกสาวเขา มันก็จะอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ชายก็จะเที่ยวมาเที่ยวไป ถูกใจแต่งงาน แค่นั้นมีแค่นั้น มีแค่นั้นสั้นๆสมัยปู่ย่าก็เขาก็เล่ากันแบบนี้แต่ก็ไม่มีมานั่งเป็นคนคุยคุยกันมาโหคุยกันมา38ล้านชาติก็ไม่มีอ่ะ ถูกป้าเจอถูกใจปั๊บก็ แต่งเลย รู้ว่าพ่อแม่ทำงานอะไร อะไรอย่างเงี้ยรู้ นิสัยใจคอก็แต่งเลยถ้าเป็นรุ่นพ่อแม่เราก็ ถ้าไม่แต่งก็อาจจะเป็นว่าที่คู่มั่นว่าอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมคะ แต่ไม่มีอ่ะมานั่งคุณสมัยนี้มีกิ๊กมีคนคุยรอพี่หย่ากับเมียก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย หัวจะปวดใช่ไหม